คุณเคยเจอปัญหาแบบนี้หรือเปล่า สอบได้แต่ไม่เรียก หรือเรียกไม่ถึง สอบไม่เคยมีชื่อ หรือไม่รู้ว่าจะอ่านหนังสืออย่างไร ให้สอบได้และได้บรรจุในครั้งแรกเลย ถ้าคุณเจอปัญหาแบบนี้ คุณสามารถที่จะเข้ามาติดตามความรู้สาระดีๆ ที่รองได้มอบให้กับทุกคนในคลิปต่างๆ เคล็ดลับการอ่านหนังสือ เคล็ดลับการเตรียมตัวสอบ การเตรียมความพร้อมในการสอบต่างๆ แล้วก็เคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับการทำงาน การบริหารงาน ก็สามารถที่จะติดตามได้ คนเรานะคะ มีเป้าหมายในชีวิตที่แตกต่างกัน เช่นเดียวกัน ข้อบกพร่องของแต่ละคนก็แตกต่างกันเช่นเดียวกัน แต่การที่คุณจะก้าวไปถึงเป้าหมายของคุณได้นั้นเนี่ย คุณจะต้องรู้ก่อนว่าคุณมีจุดเด่นตรงไหน มีข้อบกพร่องตรงไหน คุณจึงจะสามารถที่จะเน้นจุดเด่น และพัฒนาจุดด้อยของคุณให้มีศักยภาพ และนำตัวคุณเนี่ยไปสู่เป้าหมาย ถ้าคุณไม่สามารถตอบตัวเองได้ว่าคุณมีจุดบกพร่องตรงไหน คุณก็ไม่สามารถก้าวข้ามจุดนั้นไปได้ และคุณก็จะติดอยู่กับวังวนปัญหาที่คุณกำลังพบอยู่นั่นเอง ถึงเวลาได้ยังคะ ที่คุณจะต้องมาวิเคราะห์ตัวเองอย่างเป็นจริงเป็นจังสักที ว่าจริงๆแล้วอ่ะ การที่คุณสอบไม่ได้ หรือไม่ได้เข้าทำงานสักทีเนี่ย เป็นเพราะว่าคุณเป้าหมายไม่ชัดเจน หรือคุณไม่รู้จุดด้อยกันแน่ แต่ความเก่งไม่ใช่ปัญหา